รางวัลศิลปิน T-POP แห่งปี MH1 4EVE MH2 ATLAS MH3 PROXIE MH4 Billkin พุฒิพงษ์ MH5 PP KRIT MH6 PiXXiE MH7 BUS Because of You I Shine MH8 นนทนนท์ MH9 นุนิวชวรินทร์ MH10 เจฟซาเตอร์ ร่วมโหวตร่วมเชียร์ดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบ ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน แล้วส่งข้อความผ่านระบบ SMS มาที่หมายเลข 4689988 โหวต1คะแนนครั้งละ 6 บาท หมายเลข 4689666 โหวต10 คะแนน ครั้งละ 60 บาท และคูปองบิ๊กโหวต1ใบโหวตได้ 50 คะแนน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook MAYA TV เปิดโหวตพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 กันยายน 2567